ลูกทุ่งมหานคร
ห้าสี่สามสอง
สวัสดีค่ะกล้วยคลองหอยโข่งค่ะ เจ้าของผลงานเพลงอยากมีสามีค่ะ โตที่ตองสาวกระโดดลงทองนกกิ้งโครงบินเข้าใต้กระโปรงอะโตที่ตองสาวกระโดดลงทองนกกิ้งโครงบินพลามองโคง ว่าเราเมื่อไหร่จะถูกเปิดโปงอะจะขอวันไหนจะเลื่อนไปกี่โมง เคยได้ยินแต่พี่โตช่วยหน่อยอาหาอาหาอาหาไออยากมีสามีมาอาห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 าไออยากมีสามีอะอาหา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 ไออยากมีสามีอะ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 ไออยากมีสามี
ดังดังไม่ต้องกลัวดังแน่ อ่ะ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 ต้องอ้าลูกต้องอ้า แล้วจะมีสามี ถ้าอ้าแล้วจะมีสามี
แล้วหนูจะมีสามีสมใจ
อ่ะ ผัวทิ้งผัวทิ้ง
ฮะ
อยากมีสามีแล้วผัวทิ้งใช่ไหม
หนูโดนผัวทิ้งเขาไม่เอาหนูน้ำพริกปลาทูของหนูมันกร่อย หนูร้องไห้ออกมาใช่ว่าทำอ่อยขอใจหนูหน่อยหนูโดนผัวทิ้ง ผัวทิ้งค่ะหนูโดนผัวทิ้ง เจ็บจริงไรจริงที่น่า จะรู้ น้ำตามันตกในท่วมหัวใจอยู่พี่มาจีบหนูรักจริงหรือเปล่า ขอบคุณค่ะ
ดีนะก๋วยเตี๋ยว
เล่นอื่นแล้ว